ว่า
ผมยังไงหมาพี่เนี่ย
เขาสไนยังไม่เห็นอะไรนะ
กี่เมตรฮะ
ไกล
จากเนี่ยถึงเขาสไน
เกินเกิน
เอ๊ะ ได้กระเป๋าเก่ามาว่าเอากระเป๋าสไนครับ
เกินแปดร้อยนะ
เกินอยู่แล้ว
มาเจี๊ยบ
เกินแปดร้อยก็ยิงยากแล้วเอาละถอดเกงนะแก๊งเรา
พี่ผมมาละอยู่เซิร์ฟไหนอะ
โหแล้วเสื้อผมสั้นอ่ะ
Welcome ครับเอา welcome เอ้ยอะไรนะ
วาโซนนะครับ
เอา welcome Warzone
แล้วประจำผมเนี่ย
จริงไงแอดมินเกียร์เนี่ยนะ
อ่าฮะฟาร์มประจำ
เป็นอยู่ปะเนี่ย
อยู่หลังคุณเนี่ย
จำใครไม่ได้แล้วเยอะจัด
เนี่ยผมตัวผู้หญิงใส่หมวกออก้า
ด้วยเลยเลยเลย
ตามเสื้อแดงไปอย่างเดียวผมอะ
เสื้อแดงร่วงก่อน
เออเอาเสื้อแดงก่อนเลย ตามเสื้อแดงไปก่อนครับเด่นสุดละบ้านเขียวให้ได้ก่อน
ไปไหนกันแล้วเอ่ย
กำลังจะไปฐานเก่า
ค่อย ค่อยเรียกกันแล้วฮะ
มาบ้านเขียวนะ
รอข้างนอก
เข้ามาเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนเคลียร์ก่อน
ปิดประตูด้วย
ผีวิ่ง
คนเคลียร์ครับร่างเคลียร์ป่ะ
เคลียร์เคลียร์
ส่องไป
ผมขอเสื้อส้มนี่นะ
ได้ตีอะไรกันวะเสียงมันจุกจุก
เนี่ยใครใช้ลูกซองเมากระสุนของผมนะสองกล่อง
ไปไปไปต่อต่อ
ผมเปลี่ยนเสื้อนะเสื้อส้มนะเสื้อส้มหมวกด
บ้านไหนอะบ้านเดิมใช่ปะ
แป๊บนึงนี่ตรงบ้านดำใครอยู่ ตรงข้างทะเล
ผมขาดเนียนๆมากดำๆนะ
โอเคนี่ไง
ขาจะสีออกนินๆน่ะ
ผมเห็นคุณนานแล้วตอนนี้นะ
หลังให้ด้วย
ขาจะออกสีนินๆน่ะ
ฮัลโหล
อะไรวิ่งเนาะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
โอเคครับ ตอนนี้อยู่เซิร์ฟไหนครับ
เออวาโซนครับเอาเวลคัม
คนเยอะไหมพี่
ด้วยนะ
ก็ยี่สิบนะ
เอาแล้วตอนนี้อยู่ไหนหมดแล้วครับ
ลิกโตไอลิกโต
ไม่ใช่ตอนนี้อยู่ตรงส่วนไหนครับ ตรง
บ้านเขียวบ้านแดง
บ้านเขียวลงกึ่งกลางเมืองครับ
อ๋อ
ไปเฟิร์สเราขยับไปบ้างปะ
ผมวิ่งไปนะ
เช็คเช็คบ้านครีมอะเช็คบ้านเขียวเก่าครับ
นี่อย่าบอกว่าวิ่งไปสิบคนหมดเลยเหรอ
แยกๆนะครับ
อ๋อ
เช็คบ้านเขียวเก่ายังอ่ะมีใครเช็คยัง
ผมบ้านแดงนะ
ทุกคนชุดทหารหมดนะ
เจอกันฝนครับผม
เสื้อส้ม
กันฝนเขียว หมวกกอก้า
คุณพลอยจำผมได้อยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยคนมีคนมีคนมีคนใครไม่ใส่กางเกงอะใส่ใส่กางเกงวะได้ใส่กางเกงในทหารวะโอ้โหเนี่ยยิงแล้ว
เกียร์มีทุกคนชอบเกียร์ตื่นเต้นเลยมันพูดตื่นเต้นที่ไหน
ตอนนี้แกล้งเกงกันหมดแล้ว
เราแกล้งเกงหมดเลยเหรอ
ไม่ทอน
คุณก็บอก
ไม่ทอนกางเกงอะ
คุณก็บอกไปว่าแก้กางเกง
บ้านนี้เคลียร์ครับผมเข้าบ้านแดงก่อน
ผม
ไอ้ใครใครเลือดไหลอ่ะ
ไม่
ผมนี่แหละ
ไม่ได้แก้กางเกงนะ
เมื่อกี้ผมเห็นคนไม่ไม่แกล้งเกงไง ไม่ใช่คุณนั่นแหละยิงแล้ว
ผมเป็นหมอ
ใครวะเนี่ย
อยู่ตรงไหนครับ
เข้าบ้านแดงแล้วเฮ้ยใครอยู่บ้านอ๋อเข้ามาแล้ว
เอาแล้ว
ผมก็ตกใจนึกว่าคุณเคลียร์แล้ว ผมก็เลยวิ่งขึ้นเลย
เฮ้ยใครใครยิงอะ
เฮ้ย MC ยิงผม
พวกเรา
โอเคมีคนมาใหม่ครับ
ยิงจากไหนอะ
เนี่ย
ยิงอยู่บ้านเขียว
หลังบ้านแดงแล้วตอนเนี้ย
หลังบ้านแดงหลังบ้านแดง
หลังบ้านแดง
เฮ้ยมีคนนึงด้วยว่ะเอ้า
โอ้ยตาย
คนของเกงเราเนี่ย
ใช่
ตายยัง
ผมมาตาย
มันจะตายยัง
มันยังไม่ตายครับ
ยังยังไม่ตายยังไม่ตาย
มันมันใช้มันใช้ MC ใช่ป่ะ
MC MC
MC MC
มันอยู่ไหนเอ่ยมันอยู่ไหนเอ่ย
หน้าบ้านเขียวเลย
ออมเจอละหลบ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 
โอ้
หลบที่ใครอ่ะ
ผมก็จะว่าใครวะไม่
มันหายไปไหนแล้ว
เกง
ก็บอกแล้วเมื่อกี้ผมเจอเมื่อกี้ผมเจอคนใส่กางเกง เออไอ้นี่แหละ ตายตายตายมันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
ล้มแล้วอะผมยิงตายแล้วอะ
ตามตามตามหัวพี่ตามหัวเดี๋ยวเช็ค
ขอแรกเองขอใช้
ในบ้านเขียวเหรอ
ในบ้านเขียวมีคนนึง
อ้าวเหรอไอ้เหี้ยยังไม่ตาย
ขอใช้ M4 นะ ขอใช้ M4 นะ
ที่เอ่อชื่อเนี่ยไอ้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอ
สี่ผมเก็บตัว
ใครยิง
เฮ้ยใครวิ่งมากระสุนน่ะ
เฮ้ยโดน
ใครถอดกางเกงอ่ะเฮ้ย
ใครวิ่งมากระสุนผมมาเมื่อกี้เนี้ย
โอ้ยคุณหนีเข้าบ้านแดงเหรอคุณโดนยิงกระเป๋าฟ้าทีมเราใช่ไหม
เป็นบ้านเขียวบ้านเขียวไม่มีใครใช่ไหมตอนนี้มีคนขึ้นไป
ว่ากูโดนไอ้ไบยิงแน่เลยเนี่ย
เฮ้ยยังไม่เข้าเลยดู
เอาเหรอ
ไม่รู้อ่ะใครไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ผม
ใครเลือดไหลอะ
สมุดแม็กอ่ะ
ไม่รู้ใครถอดกางเกงอย่ายิงผมไม่รู้เวทดำอ่ะ
ผมผมนี่แหละพี่ผมวิ่งตามกระสุนพี่เองผมไม่ตายโดนนิดเดียว
ไปไปบ้านเขียวเก่าใช่ไหม
ก็บอกแล้ว
ไม่ได้เข้าเลย
รีบรู้โตดก่อนดีกว่าครับเดี๋ยว
ก็ผมบอกแล้วไอ้ไอ้ไอ้ไอคนเนี้ยไอคนเนี้ยมันผมจะยิงตั้งแต่ทีแรกแล้ว แล้วก็บอกใครบอกว่าตัวตัวเพื่อนเราอะก็บอกแล้ว
อ๋อที่บอกว่าตื่นเต้นบอกกางเกงเขียวกางเกงทหารนะ
เออผมมองเก่งทหาร
ของปิดประตูเลยครับ
ก็ไอ้เฮียนี่แหละไม่มีใครหรอก
โอ้โห
เออผมก็ยืนข้างมันตั้งนานนะ
นี่
เออ
ทีมเราเนี่ยไล่ยิงผมเนี่ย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 หมวกหมวก
ยิงยิงกันเองอะ
ดำเนี่ยหมวกดำเนี่ย
เอาเหรอผมผมอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
สองรอบแล้วสองรอบแล้ว
อ้าวอ๋อทีมเราใช่ไหม
ผมไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้ผมแหลกไงเห็นตัวใครใส่กางเกงเดินอยู่ไม่รู้ไป
เมื่อกี้ผมจะยิงแล้ว อยู่ใกล้ๆผมเลย
ผมไม่ตาย
นี่ก็เพื่อนกัน
เซนเกิดไหน
โอ้โห
เบเล
ฮะ
เกิดเบเล
โน่ตายใหม่แล้วครับ
เงียบ
เอ้ยของมาหนัวเลย
ผมบอกแล้วว่าอย่าอย่ายิงกันอย่ายิงกัน
ตกใครกลางเนี่ย
คุณมน มนแต่อาหารเราต้องสนาม
ไอเราจะ.